เจอแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็เมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วพี่น้องรู้สึกยังไงบ้างครับเคยรู้สึกเหมือนผมบ้างไหมก็คือเกิดคำถามขึ้น คำถามที่ว่าคืออะไรครับ คำถามที่ว่าคืออะไรครับ ว่า ถ้าไม่ให้ กินต้นไม้ที่อยู่กลางสวน แล้ว เราสร้างกับไฟใช่ไหม ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องสงสัยงั้นบ้างนะครับก็ ถ้าเรากลับไปดูใน หลักการทั้งหมดเนี่ยเรา พบอย่างนี้ครับบอกว่าผมถามนี้ก่อนดีกว่าครับว่าถ้าสมมติว่ามีหญิงสาวสักคนหนึ่ง ไปติดเกาะอยู่กับชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งนะและชายหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าในชีวิตนี้ฉันจะรักเธอคนเดียวฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจิตใจไปหาใครคนอื่น คำพูดของชายหนุ่มคนนี้เชื่อถือได้หรือยังครับ เชื่อถือได้หรือยังครับยังไม่ได้เพราะอะไรล่ะครับเขาพูด เรารู้ได้ไงว่าเขาคำพูดนี้ยังจริงหรือยังไม่จริงครับรู้ได้ไงครับ ยังไม่รู้จนกว่าจะมีการพิสูจน์ใช่ไหมครับนะดังนั้นถ้าเกิดว่า บนเกาะนี้ก็มีผู้หญิงคนนี้คนเดียวก็มีผู้ชายคนนี้คนเดียวเราจะรู้ได้ไงว่าความรักนั้นมันจะจริง จะรู้ว่าความรักจริงก็ต่อเมื่อมี อีกคนหนึ่งเกิดขึ้นมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นถึงจะรู้ว่าความรักของชายหนุ่มคนนี้จริง ต้นไม้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยต้นไม้กลางสวนเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาไว้ให้กิน ใช่ไหมครับแต่ว่าสร้างขึ้นมาไว้สำหรับที่จะพิสูจน์ความรักที่มนุษย์เนี่ยมีต่อพระเจ้า ถ้าสมมุติไม่มีต้นไม้นี้เลยจะเกิดอะไรขึ้น ก็มนุษย์ก็ไม่มีทางเลือกอะไร ถ้าไม่มีทางเลือกอะไร เราก็คงไม่ต่างอะไรจากหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมมาให้มีความรู้สึก จงรักภักดีต่อคนคนเดียว แต่ถ้าเรามีทางเลือกขึ้นมาแล้วเราเลือกที่จะจงรักภักดีต่อพระเจ้าต่อไปอันนั้นต่างหากจะทำให้เราสัมผัสได้ถึงคำว่าความรักเพราะความรักเนี่ยมันคือการเลือกในสิ่งที่เรา มีคอมมิชเมนต์ต่อสิ่งนั้นมีใจมุ่งมั่นปรารถนามีใจสัตย์ซื่อต่อสิ่งนั้นใช่ไหมครับนะอันนั้น ประการที่หนึ่งเราก็พบว่าต้นไม้นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้กินแต่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้เป็นหนทางในการสัมผัสได้ถึงความรักที่เขามีต่อพระเจ้าทุกๆเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาเขาเห็นต้นไม้นั้นแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่กินแต่เลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแทน นั่นคือสิ่งที่แสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อการที่เราเชื่อฟังหรือไว้วางใจคนที่เรารักใช่ไหมครับนอกจากนั้นอีกประการหนึ่งผมถามพี่น้องว่า เราทั้งหลายเนี่ยกินพืชทุกชนิดในโลกนี้ไหมครับคุณกินพืชทุกชนิดในโลกนี้ไหม แต่มันเป็นพืชนะครับไม่กินเหรอครับ ไม่ได้กินเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างมาให้กินมั้งใช่ไหม ตอนเด็กๆผมอยู่ในโรงเรียนประถมเนี่ยนะครับแล้วผมก็เคยถามคุณครูในโรงเรียนว่า ทำไมต้องปลูกต้นหูกวางด้วย เคยไหมโรงเรียนพี่น้องปลูกต้นหูกวางไหมปลูกกันทั้งประเทศเลยนะมันอาจจะเป็นนโยบายรัฐบาลในยุคนั้นนะครับแล้วผมก็แบบเห็นมันลูกมันหล่นลงมาเต็มพื้นไปหมดเลยใช่ไหมครับแล้วบางทีก็มันอยู่บนต้นไม้ด้วยผมทำไงครับพี่น้อง เอามากินครับ <laughs> เอาไม่กินเหรอไม่เคยเหรออย่าปฏิเสธเรื่องนี้ผมรู้นะ <laughs> เราก็อยากจะลองดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงใช่ไหมแล้วมันก็กินไม่ได้ <laughs> คือมันไม่มีอะไรให้กินมันก็มีแต่เปลือกๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปถามครูว่าคุณครูทำไมเอาต้นพวกนี้มาปลูกครับทำไมไม่ปลูกมะม่วงลำไยหรืออะไรที่แบบนักเรียนจะได้กินได้ คุณครูเขาบอกว่าอะไรครับ ไม่ได้ปลูกไว้ให้กิน ปลูกไว้เพื่อที่จะให้เป็นร่มเงาเพราะว่าใบหูกวางเนี่ยมันใหญ่แล้วก็ใบมันหนาแล้วก็เพื่อให้มันเป็นร่มเงาให้มานั่งเล่นไม่ได้ให้ไว้กิน ตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมาในเวลาที่ผมสงสัยพระธรรมปฐมกาลบทที่3เนี่ยว่าถ้าไม่ให้กินแล้วสร้างขึ้นมาทำไม คำตอบก็คือก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาให้กินไง ก็บอกแล้วว่าอย่าไปกิน <laughs> แล้วเคยไปกินเองอ่ะก็ปัญหาก็เกิดตรงที่เราไม่ได้เชื่อฟังคนที่เขาปลูกตามเจตนาที่เขาจะปลูกไม่ใช่ทุกอย่างปลูกขึ้นมาให้กินจริงไหมครับพี่น้อง รวมถึงต้นไม้ต้นนี้ด้วยไม่ได้ปลูกขึ้นมาให้กินปลูกขึ้นมาเพื่อใช้ให้เป็นหนทางในการที่เขาจะได้สัมผัสถึงความ รู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อพระเจ้าคือการเลือกพระเจ้าและไม่เลือกต้นไม้ต้นนี้ แต่ละต้นไม้มันก็มีเจตนาของมันต้นสักเราไม่ได้ปลูกขึ้นมากินจริงไหมครับเราก็ปลูกขึ้นมาสร้างบ้าน มีหรือถ้าเราเดินเข้าไปในป่าเราอาจจะเจอเห็ดบางอย่างที่ดูสวยงามมากน่าดูน่ากินและน่าจะทำให้เกิดความแข็งแรงเราเก็บมากินเลยไหมครับไม่ได้นะครับอันตรายต้นไม้บางชนิดเนี่ยหรือเห็ดบางชนิดหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เอาไว้กินทุกอย่างผมถามว่าทุกวันนี้คุณกินแบคทีเรียไหมครับ ยกเว้นแบคทีเรียที่มันดีใช่ไหมแลคโตบาซิลัส คุณก็กินแต่แบคทีเรียบางอย่างก็กินไม่ได้จริงไหมครับเชื้อราบางอย่างก็กินได้เชื้อราบางอย่างก็กินไม่ได้ไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นเชื้อราจะกินได้ไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นแบคทีเรียจะกินได้ไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นต้นไม้จะกินได้ ฉันใดก็ฉันนั้นมันคือก็เรื่องนี้ไปโทษพระเจ้าไม่ได้ว่าทำไมปลูกขึ้นมาเราไม่ให้กินเพราะมันไม่ได้ปลูกไว้ให้กินนะครับนะ แต่สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ครับนอกจากที่เราจะเคลียร์ความเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าพระคัมภีร์สอนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้โดยการที่เราเรียนรู้จากหลักการที่มาจากพระคัมภีร์ซึ่งเกิดขึ้น ในตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าทรงสร้างโลกใหม่ๆมิจฉาชีพไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุคเราการหลอกลวงเกิดขึ้นตั้งแต่ในตอนที่มนุษย์เริ่มต้นดำรงชีวิตอยู่แล้วครับและการหลอกลวงครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในสวนเอเดน และเกิดขึ้นท่ามกลางมนุษย์นะครับเรามาดูด้วยกันว่าการหลอกลวงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอย่างไรบ้าง พระคัมภีร์บอกว่าในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหมดเนี่ยที่พระยาเวห์ทรงสร้างนะครับ งูฉลาดกว่าทั้งหมดนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูในภาพรวมหรือเหตุการณ์รวมแล้วก็พบว่า งูมันไม่ได้ทำสิ่งนี้ด้วยตัวมันเองแต่ว่าซาตานเนี่ย มา สวมสภาพของงูแล้วก็ใช้งูเป็นเครื่องมือนะครับนะ งูฉลาดกว่าทั้งหมด คำถามก็คือแล้วทำไมซาตานมันไม่มาด้วยรูปแบบอื่นทำไมมันไม่มาด้วยรูปแบบของสัตว์ชนิดอื่นก็เพราะว่าในบรรดาสัตว์เหล่านั้นเนี่ยงูมีลักษณะที่ดูเหมือนฉลาดที่สุดในเวลานั้นนะครับแต่เราไม่รู้ว่าหลังจากที่มนุษย์ทำบาปแล้วเนี่ย งูถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเราไม่รู้ว่าสภาพก่อนหน้านั้นเนี่ยงู เคลื่อนที่ไปบนโลกนี้อย่างไรอาจจะบินหรือเปล่าหรืออาจจะเดินหรือเราไม่รู้จริงๆแต่เรารู้แน่ๆว่าหลังจากที่ มันร่วมมือกับซาตานในการทำบาปแล้วเนี่ยก็ต้องคลานไปบนพื้นเพราะพระคัมภีร์บอกว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเจ้าบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องคลานไปบนพื้นแล้วก็กินผงคลีดินนะแสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่ใช่แบบนั้นหรือเปล่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นงูฉลาดกว่าทั้งหมด มันก็ถามหญิงนั้นว่าจริงหรือ ที่พระเจ้าตรัสว่า ห้ามพวกเจ้ากินผลไม้จากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ กลเม็ดที่หนึ่งครับที่มันใช้ในการที่จะหลอกลวงคือมันทำให้เราสงสัยใน พื้นฐานความรู้ เดิมที่เราเคยมี มันทำให้เราแคลงใจใน หลักการวิทยาศาสตร์ที่เราเคยเรียนมันทำให้เราแคลงใจในวิชาการศึกษาพื้นฐานที่เราเคยได้รับมาจากสถานที่ที่ถูกต้องแล้วหลักการที่ถูกต้องแล้วและพิสูจน์แล้วแล้วมันก็จะถามว่าจริงเหรอที่มันจะเป็นอย่างนั้นไม่จริงมั้งมันต้องอย่างนี้มั้งใช่ไหมครับนะ เคยไม่ทราบว่าถ้าไปถามคุณหมอคุณหมออาจจะเคยเจอคนบางคนที่ หลังจากคุณหมอสั่งยาแล้วเนี่ยเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ไล่เปิดดูแล้วก็บอกว่าคุณหมอคะแต่ยาที่คุณหมอสั่งเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เขาแชร์กันในกรุ๊ปไลน์นะคะ แล้วคุณหมอก็แปลกใจทำไมเป็นอย่างนั้นครับทำไมเชื่อกรุ๊ปไลน์มากกว่าหมอ แล้วเขาก็จะบอกว่า แต่ว่าความรู้ของคุณหมอเนี่ยมันไม่อัปเดตแล้วความรู้ของกรุ๊ปไลน์เนี่ยมันอัปเดตกว่า โอ้โหผมเจอคุณหมอคนหนึ่งเขาเจอแบบนี้ครับเขาแบบใจสลายเลยอะเพราะว่ากว่าจะเรียนจบหมอมันก็ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมแล้วต้องมาเรียนเฉพาะทางมากมายแล้วก็มาเจอกรุ๊ปไลน์ที่มา discredit เขาก็แทบจะยกมือไหว้แล้วคุณป้าเชื่อผมเลยครับผมเรียนมานะครับถ้าคุณป้าไม่ฟังไม่กินยาเนี่ยเดี๋ยวมันจะอันตรายต่อชีวิตอะไรเงี้ยนะจริงๆแล้วในใจลึกๆเขาบอกว่าไม่รักษาดีกว่ามั้งแต่ไม่ได้หรอกผิดจรรยาบรรณก็ต้องดูแลต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองคุณป้านะเพราะว่ารู้ว่าสิ่งที่ทำให้คุณป้ารู้สึกอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า เวลาที่เราอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ย เราเข้าไปเนี่ยเราหวังดีหรือหวังร้ายต่อคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ครับ คนส่วนใหญ่ก็หวังดีต่อกันและกันใช่ไหม ใจของเราหวังดีต่อเขาเวลาที่เราจะส่งอะไรสักอย่างเนี่ยเราส่งด้วยความหวังดี และ เราก็คิดว่าทุกคนที่ส่งข้อความนั้นให้เราเนี่ยก็ส่งด้วยความหวังดี โดยที่เราลืมนึกไปว่า ความหวังดีมันไม่ได้ทำให้ข้อความนั้นข้อความที่ผิดเนี่ยกลายเป็นข้อความที่ถูกไปได้ ถึงแม้จะมีเจตนาดีก็ตามเราต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันระหว่างเจตนาดีกับข้อความที่ถูกต้องกับข้อมูลที่ถูกต้องมันไม่เหมือนกันเจตนาดีก็อีกส่วนเจตนาดีแต่ข้อมูลที่ถูกต้องหรือผิดเนี่ยก็ส่วนข้อมูลที่ถูกต้องหรือผิดเราต้องแยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน เจตนาดีขอบคุณนะสำหรับเจตนาแต่ข้อมูลนี้ต้องตรวจสอบ ถ้าเราไม่ตรวจสอบเราก็จะตกเป็นเหยื่อของคนที่จะหลอกลวงเราได้ใช่ไหมครับมันพยายามทำให้เราเนี่ยสงสัยในความรู้พื้นฐานที่เราเคยมี พอสงสัยมันก็ไม่ใช่เสียหายอะไรนะการที่เราจะสงสัยในความรู้พื้นฐานเพื่อที่เราจะได้ค้นหาความจริงไงใช่ไหมครับนะ แต่ตอนนี้ อีฟเนี่ยหรือเอวาเนี่ยเขาค้นหาความจริงไหมครับ ไม่ครับเขายังคงคุยกับมิจฉาชีพต่อไปนะครับพอเขา บอกมาว่าจริงเหรอที่สิ่งนั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับหลอกลวงมาแล้วมาเนี่ยมาในรูปแบบที่ดูเหมือนฉลาด คำพูดนี้ก็บอกแล้วใช่ไหม มาในรูปแบบที่ดูเหมือนว่าฉลาดกว่า สัตว์ทั้งหมดที่มีอยู่ใช่ไหมครับ บรรทัดที่สองบอกว่างูฉลาดกว่าสัตว์ทั้งหมดที่มีอยู่มันทำไมมันไม่มารูปแบบอื่นแต่มันมาในรูปแบบที่ดูน่าเชื่อถือบางทีมิจฉาชีพเนี่ยไม่ใช่บางทีหรอกครับก็ต้องทุกครั้งแหละที่มันจะมาหลอกเราเนี่ยก็ต้องมาในรูปแบบที่ดูน่าเชื่อถือมาบอกเราว่ามาจากธนาคารมาจากองค์การของรัฐมาจากหน่วยงานที่ดูมีอำนาจดูมีฉลาดบางครั้งก็มาบอกว่าอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาใช่ไหมเราก็รู้จักกองร้อยปอยเปตอะไรพวกนี้แล้วก็ข่มขู่เราบ้างหรือทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวบ้างพยายามจะเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของเรา ใช่ไหมครับนะหรือบางทีก็มาแล้วก็ ทำเป็นฟอร์มเช่น มีครั้งหนึ่งเขาโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่า เอ้าจำเราได้เปล่า แล้วผมก็บอกว่าเสียงคุ้นๆนะ ลองทายสิ เนี่ยเพื่อนสมัยมัธยมนะจำเราได้เปล่า ผมก็บอก จ่อมปะเนี่ย นั่นไงทายถูกแล้วนะ ผมบอกจ่อมที่อยู่อยุธยาปะเนี่ย นั่นไงเพื่อนเราจำได้แล้ว แต่ไม่เคยมี <laughs> เพื่อนชื่อจ่อม <laughs> ถามไปงั้นเอง <laughs> เอาไงต่อครับจะคุยอะไรผมต่อครับ อ้าวทำไม อำเพื่อนอย่างนี้ล่ะโอ้ ทายมาอีกทีนึงผม โทษทีผมไม่มีเวลา <laughs> อยากจะเล่นต่อแล้วไม่มีเวลาโอเคพอละอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือเขาก็อันนี้ก็เป็นกลไม้ตื้นๆนะแต่น่าแปลกใจพี่น้องอาจจะรู้สึกว่าตื้นๆใช่ไหม แต่ว่า บางทีถ้าเราแบบ ไม่มีสติอ่ะ ก็หลงไปตามเขาแล้วก็นึกถึง เฮ้ยแบบความที่ แบบนึกถึงเพื่อนเก่าอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะครับไปเอาเบอร์ผมมาจากไหนแล้วรู้ได้ไงว่า ผมน่าจะอยู่ในช่วงวัยที่กำลังคิดถึงเพื่อนสมัยมัธยม <laughs> แสดงว่าเขาต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราอยู่บางทีเราก็อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ โทรศัพท์ของเราไปอยู่ในมือเขาได้โทรมาถึงคุณชาติชายจารุวทีใช่ไหมครับอุ้ยรู้ได้ไงเนี่ยว่าเป็นเราโอ้คุยต่อเพราะว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะแต่คุยไปคุยมาเอ๊ะชักจะแปลกแล้วแต่ไม่ต้องแปลกใจที่เขาอาจจะรู้ชื่อคุณหรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยคุณไปไหนมาไหนคุณทำไงครับเช็คอินเช็คเอาท์คุณทำอะไรครับเขียนทั้งชื่อเขียนทั้งเบอร์โทรศัพท์เข้าไปคุณเขียน ชื่อจริงหรือชื่อปลอมครับชื่อจริงเพราะคุณต้องการอะไรครับต้องการให้โทรมาบอกถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง <laughs> ใช่ไหมคุณก็เขียนชื่อจริงคุณก็เขียนโทรศัพท์จริงเพราะว่าคุณต้องการความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในชีวิตไอ้ใบนี้นะที่คุณเขียนแล้วบางทีเขาทิ้งนู่นทิ้งนี่ไม่ได้ทำลายแล้วมันก็หล่นลงไปตามพื้นตามอะไรแล้วเขาไปเก็บมาเนี่ยเขาก็ได้รายชื่อมาเยอะแยะมากมาย identity หรือว่าตัวตนของเราหรือว่าชื่อโทรศัพท์อย่าให้ใครง่ายๆเพราะว่าอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เขามาหลอกเราได้ใช่ไหมครับนะมันก็มาในรูปแบบที่ดูเหมือนฉลาดดูเหมือนไว้วางใจได้แล้วก็มาตั้งคำถามในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยดูแคลงใจกับ ความรู้เรื่องที่เราได้มีมา หญิงนั้นจึงตอบงูว่าผลไม้ในสวนนี้เรากินได้ เว้นแต่ผลไม้ของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้นพระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินหรือถูกต้องเลยมิฉะนั้นพวกเจ้าจะตาย นะครับ หญิงนั้นก็ยังคุยอยู่แล้วก็ พูดถึงความจริงแต่ว่าเป็นความจริงที่เกินกว่าความจริงที่พระเจ้าบอกพระเจ้าไม่เคยบอกว่า สัมผัสแต่ต้องไม่ได้นะ ต้นไม้บางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้กินแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่นอาจจะสัมผัสแต่ต้องก็ได้ไปก็ถูกต้องได้ก็ได้ใช่ไหมครับนะแต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าถูกต้องก็ไม่ได้ด้วยนะคือเราอาจจะไปไกลเกินกว่าสิ่งที่มันเป็นความจริงต้องกลับมาถามหาความจริงว่าความจริงทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอะไรเราจะได้ไม่ไปกว่านั้น หลังจากนั้นข้อ4ครับ งูมันก็ใช้ ความโลภนะครับในการที่จะบอกเราว่า พวกเจ้าจะไม่ตายแน่ เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าแต่พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใดตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นและพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้าคือรู้ความดีและความชั่ว สิ่งที่มิจฉาชีพมันใช้ในประการต่อไปในการหลอกลวงเราก็คือการทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังพลาดจากโอกาสดีๆที่มันมาไม่บ่อยนัก ที่ถ้ามันหลุดออกไปเนี่ยมันจะเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ทั้งที่ความเป็นจริงถ้าคุณไม่ได้รับสิ่งนี้ คุณก็ไม่ได้มีอะไรสูญเสียนะมันก็เท่าเดิมใช่ไหมแต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า มีและในสิ่งที่ยังไม่ทันได้มีเลยแต่ว่าทำให้ใจเรารู้สึกว่าเราได้รับสิ่งนั้นไปเรียบร้อยแล้วพอใจเรารู้สึกได้รับสิ่งนั้นไปเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องการจะสูญเสียสิ่งนั้น อันนี้ครับคือช่องว่างที่ทำให้เราตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงได้ วันนี้เราต้องหักห้ามใจเราก่อนว่าถ้าไม่ได้สิ่งนี้เราก็ไม่ได้สูญเสียอะไรนะสิ่งนี้มันมาจากความฟลุกสิ่งนี้มันมาจากการจับฉลากชิงโชคหรือว่าด่วนถ้าไม่ทำตอนนี้นะก็จะเรียกว่าสูญเสียตรงนั้นไปมันจะเล่นกับความรู้สึกอยากจะได้ในสิ่งที่เราไม่ควรจะได้เหมือนในเวลานี้ที่ซาตานมันกำลังบอกให้เอวาเนี่ย ได้รับในสิ่งที่เขาไม่ควรจะได้รับ เป็นเหมือนพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอที่ คนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาจะเป็นเหมือนพระเจ้าแล้วมีอำนาจเทียบเท่ากับพระเจ้ามันจะเป็นไปได้เหรอลองนึกกลับมาดูดีๆอีกทีใช่ไหมครับนะ ฉันใดก็ฉันนั้นเวลาที่ใครสักคนหนึ่งเอาสิ่งนี้มาล่อเราต้องถามตัวว่ามันจะเป็นไปได้เหรอมันจะใช่เหรอมันปกติมันมีวิธีการอย่างอื่นไม่ใช่เหรอแล้ววิธีการนี้มันพิสูจน์แล้วหรือนะครับนะ สิ่งที่เอวาควรจะทำในเวลานี้คืออะไรครับ ไม่ใช่ตัดสินใจทันที ชะงักรอไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษากับคนที่รู้จักก่อนนะ เคยไหมครับถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งโทรมาแล้วเราบอกว่าขอปรึกษาก่อนแล้วเขาบอกว่าอะไรต้องตัดสินใจในการโทรครั้งนี้เลยค่ะถ้าไม่ตัดสินใจในการโทรครั้งนี้ก็จะสูญเสียโอกาสนี้ไปเลย ผมบอกได้ครับงั้นก็ผมก็ไม่เอาแล้วโอกาสนี้ ถ้าเขาบอกให้คุณตัดสินใจในการโทรครั้งนั้นถ้าวางสายจะสูญเสียโอกาสไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะผมบอกได้เลยนะต่อให้มันเป็นเรื่องจริงนะผมก็ไม่สนับสนุนให้คุณตัดสินใจในขณะที่ต้องถือสาย เวลานี้แล้วต้องตัดสินใจเลยเพราะไม่โทรกลับมาอีกแล้วบอกแล้วแต่ ชีวิตผมไม่ได้เรียกว่า แบบอดสูขนาดนั้นแต่ไม่แน่นะ ถ้ามันเป็นช่วงที่ผมอดสูแล้วมีบางคนที่รู้สึกกำลัง มีความจำเป็นก็อาจจะตกหลุมตรงนั้นได้เวลาที่ต้องตกหลุมคือตกหลุมในช่วงเวลาที่ไม่ปกติกำลังมีความต้องการมันโทรไปหาคน100 คนเนี่ยจะมีสัก 3-4 คนเลยที่อยู่ในสภาพนั้นแต่ถ้าคุณอยู่ในสภาพนั้นคุณต้องรู้สึกไม่อดสูไว้ก่อนแล้วหาวิธีการที่มันถูกต้องกว่าไม่งั้นคุณก็จะตกเป็นเหยื่อเหมือนที่เอวารู้สึกตอนนี้ว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ได้ตรงนี้ฉันจะขาดสิ่งที่ฉันน่าจะได้มากกว่านี้ไหม ความอยากได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้มันก็นำให้เราไปสู่สิ่งที่เราสูญเสียในสิ่งที่ไม่ควรสูญเสียเลยด้วยซ้ำไป นะครับอย่าใจร้อนปรึกษาคนใกล้ตัวก่อน ถ้ามันบอกว่าถ้าคนนั้นบอกว่าคุณต้องออกมาจากบ้านอย่าให้ใครเห็นว่าผมกำลังคุยคุณอยู่คุณต้องไปเช่าห้องในโรงแรมคุณต้องไปเช่าห้องในรีสอร์ทคุยกับพวกเราเท่านั้นอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ชัดเจน มิจฉาชีพมันจะทำให้เราออกห่างจากคนที่หวังดีต่อเราเหมือนในเวลานี้ที่มันทำให้ซาตานมันทำให้เอวาเนี่ย คลางแคลงใจในพระเจ้าผู้ทรงหวังดีต่อเอวาใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจทำอะไรเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากิน และเป็นต้นไม้ที่น่าปรารถนาที่น่าจะทำให้เกิดปัญญา ครับเห็นไหมครับเขาก็ เคลิ้มอะครับฟังไปแล้วมันก็จริงเนอะมันก็จริงเนอะมันก็น่าจะได้นะมันก็ควรจะมีนะทั้งที่ทุกวันนี้มีพออยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเราอยากได้มากกว่าที่เราควรจะมีก็เลยไหมครับจึงเก็บผลไม้นั้นมากินก็จึงตัดสินใจโอนเงินไปให้เขาก็ตัดสินใจลงทุนไปพร้อมเขาก็จึงตัดสินใจ งับเหยื่อที่เขามอบให้ แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นด้วยสิครับจบที่ไหนครับแล้วก็ส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วยแล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อไปด้วยแล้วก็ชวนคนอื่นมาลงทุนด้วยแล้วก็ชวนคนอื่นมามีส่วนร่วมกับตรงนี้ด้วยนะครับ ผลกระทบมันก็มากกว่านั้นเมื่อเราตัดสินใจแล้วก็หลงเชื่อในสิ่งเหล่านี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ หลักการนี้ไม่ใช่หลักการที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในยุคนี้เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในยุคของเราเพียงแต่มันเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองแต่หลักการยังเหมือนเดิมคือล่อลวงเราผ่านทางความปรารถนาของเราล่อลวงเราผ่านทางความที่จะทำให้เรารู้สึกสงสัยแคลงใจในคนที่รักเราและ พยายามจะกีดกันเราไม่ให้ไปปรึกษาคนที่ควรจะ หวังดีต่อเราอย่างแท้จริงแล้วก็มีข้อมูลที่ถูกต้องกับเราด้วยใช่ไหมครับขอพระเจ้าทรงปกป้องพวกเราในการที่จะพ้นจากบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้และการล่อลวงที่เกิดขึ้นนี้โดยมี หลักการแห่งพระวจนะของพระเจ้าและความระมัดระวังที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้นั้นเป็นที่ตั้งขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับหลักการ ที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับพวกข้าพระองค์ในการระมัดระวังตัวไม่ให้ ตกอยู่ภายใต้การถูกหลอกลวงหรือว่าภายใต้สภาวะที่ มี ความทนทุกข์คับขันที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ที่ข้าพระองค์จะได้รับกำลังจากพระองค์ได้รับสติปัญญาจากพระองค์ได้รับการคุ้มครองป้องกันจากพระองค์ให้พ้นจากผู้ประสงค์ร้ายโดยมีสติที่มาจากพระองค์มีความเข้าใจที่มาจากพระองค์มีคนรอบข้างที่รักและห่วงใยพวกข้าพระองค์และยินดีจะให้คำปรึกษาก่อนที่พวกข้าพระองค์จะตัดสินใจทำในเรื่องที่อาจจะเกิดความสูญเสียได้อธิษฐานขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ในเวลานี้ในการที่จะเข้าสู่ที่ทำงานมีจิตใจชื่นบานและนำความสุขความชื่นบานนี้ไปแบ่งปันให้กับคนทั้งหลายที่เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลแห่งนี้อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำ กระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรในการเข้าสู่ที่ทำงานครับสวัสดีครับ